รอบเร็วและรอบด่วนครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับรอบนี้เป็นรอบเร็วแล้วก็รอบด่วนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีแบงค์10นะครับสภาพแบบวินเทจนะครับขอรอบนี้จะเป็นขอรอบวินเทจนะครับเพื่อนๆที่มีแบบวินเทจก็คือแบบสภาพผ่านใช้นะครับเพื่อนๆที่มีสภาพแบบผ่านใช้แล้วนะครับต้องการขายไปเท่าไหร่เราจะประมูลลงนะครับประมูลให้ลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดที่ลูกค้าอยากซื้อนะครับรอบนี้นะครับขอย้ำว่ามาช่วยขายให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศไทยแล้วก็มาขายให้กับป้าแดงด้วยนะครับโดยจะไม่ได้ขายของตัวเองนะครับรอบนี้ติจะไม่ได้มาขายของตัวเองจะมาขายให้กับเพื่อนๆกันนะครับเพราะฉะนั้นด่วนที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อแล้วให้กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับส่วนเพื่อนๆที่อยากขายนะครับให้เคาะจอเคาะใจกันเยอะๆนะครับเคาะจอเคาะใจกันเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีผู้ซื้อเข้ามาในตลาดมากพอมีการแบบแรงซื้อเข้ามาเยอะเนี่ยก็จะมีแบบแรงการแข่งขันนะครับให้ราคาที่ดีขึ้นนะครับนี่ครับท่านแรกนะครับคุณเอกนะครับคุณเอกขอปล่อยนะครับใบละ500นะครับเอ้ยไม่ใช่ใบละ 5,000 พูดผิดมีใครนะครับจะขายถูกกว่าคุณเอกไหมครับคุณเอกมีแบบผ่านใช้แล้วนะครับคุณเอกปล่อยใบละ 5,000 นะครับมีเพื่อนๆท่านใดขายถูกกว่าของคุณเอกบ้างครับคุณเอกครับห้ามโกรธกันนะครับเพราะรอบการประมูลลงในที่นี้เนี่ยก็คือให้ทุกคนในประเทศไทยนะสามารถขายแข่งลดราคากันได้นะครับจนถึงจุดที่ลูกค้าเขาอยากซื้อนะครับเขาก็จะซื้อเองนะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครมีเงิน 5,000 และอยากจะซื้อของคุณเอกอยากจะอุดหนุนคุณเอกนะครับตีปักหมุดคุณเอกไปแล้วนะครับแต่ขั้นแรกนะครับตีขออนุญาตเพิ่มคุณเอกไปเป็นเพื่อนก่อนนะครับตีขออนุญาตติดตามคุณเอกนะครับคุณเอกครับติดตามตีด้วยนะครับ ตีติดตามคุณเอกแล้วนะครับใครพิมพ์ราคามานะครับใครพิมพ์ราคามาตีจะกดติดตามกลับนะครับใครพิมพ์ราคามานะครับตีจะกดติดตามกลับนะครับตอนนี้นะครับคุณเอกครับห้ามโกรธนะครับคุณทนนะครับอาสาสมัครคุณทนนะครับปล่อยนะครับเพียงใบละ 3,000 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับจาก 5,000 บาทนะครับคุณเอกครับจาก 5,000 บาทเนาะตอนนี้คุณทนนะครับลดลงมาเหลือใบละ 3,000 บาทแล้วนะครับเราจะแข่งลงไปเรื่อยๆจนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับ หรือว่าคนไหนถ้าเกิดอยากซื้อสวนขึ้นมาติก็ไม่บังคับนะครับแบบว่าฉันอยากซื้อ300ฉันอยากซื้อ500นี่ก็คือแข่งซื้อได้ด้วยนอกจากแข่งขายแล้วนะครับตอนนี้นะครับถูกสุดในไลฟ์เรานะครับก็จะมาตกอยู่ที่คุณทนนะครับคุณทนนะครับปล่อยเพียงนะครับใบละ 3,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบงค์10 บาทสภาพวินเทจนะครับถ้าพอใจราคาที่ 3,000 บาทก็สามารถติดต่อขอซื้อคุณทนได้เลยนะครับคุณทนนะครับอยู่อะไรนะผมอยู่สายครับคุณทนนะครับบอกว่าติขออนุญาตเพิ่มคุณทนไปเป็นเพื่อนด้วยนะครับคุณทนครับกดติดตามติด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับคุณทน ตอนนี้นะครับคุณเอกนะครับจากที่เปิดมาครั้งแรก 5,000 บาทนะครับคุณเอกนะครับยอมลดราคาลงมานะครับเหลือนะครับใบละ 2,800 บาทแล้วครับคุณทนสู้ไหมครับ คุณเอกยอมลดราคามาเหลือนะครับคุณเอกลดราคามาเหลือนะครับ 2,800 บาทแล้วนะครับ